มื้อนี้เราสิมาก้อยหอยนากันจ้ะพี่น้อง ก่อนอื่นนะจ้ะ ใส่ไอ้ตะไคร้ สิมีตะไคร้กระเทียมหอมแดงจ้ะ ซอย ใส่ลงไปเลย ใบมะกรูด พริกสด ข้าวคั่วจ้ะ อันนี้เอาเผ็ดๆจวดๆเลยพี่น้อง เผ็ดๆมันจั่งแซ่บเนาะบ่เผ็ดก็บ่แซ่บ ข้าวคั่วจ้า ใส่ลงไปเลย หยอดน้ำปลาร้าหน่อยนึงพี่น้อง เพื่อความนัว น้ำปลาจ้ะ เท ขาดไม่ได้ค่ะผงนัว น้ำมะนาวจ้ะพี่น้อง บีบลงไปเลยมื้อนี้น้ำมะนาวหลายๆเปรี้ยวๆเลยจ้ะใส่มะนาว2หน่วยเด้อพี่น้อง คนก่อนจ้า คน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  พุ่นน่ะ อยากข้าวเหนียวกุยเด้เนาะ ข้าวเหนียวก็นึ่งหัวก็แล้ว หมกหอยนาหัวใหญ่ๆจ้ะ ย่างบ่หั่นเลยพี่น้อง หอยนานี่มันพอดีกินจ้ะบ่ต้องไปหั่นยากดอก มันบ่หัวใหญ่คือหอยเชอรี่จ้ะ ซิมจ้า จี๊ดจ๊าดดี จี๊ดจ๊าดดีเพิ่มความนัวสักหน่อย เพิ่มความเผ็ดอีกจักหน่อย โอเค หอมผักชีลงเลยจ้ะพี่น้อง หอมโรยลงไปเลย โอเคจ้า เสร็จพร้อมเสิร์ฟมากินนำกันเลยจ้าพี่น้อง สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้ก็มาพ้อกับสาวขอนแก่นพากินคือเก่าจ้า มื้อนี้สาวขอนแก่นพากินสิพากินก้อยหอยนาเด้อจ้าพี่น้อง ก้อยหอยนาเผ็ดเผ็ด เผ็ดเผ็ดแซ่บแซ่บจวดๆจ้า ก่อนอื่นนะจ้าพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม กดแชร์เป็นกำลังใจสาวขอนแก่นนำแน่เด้อจ้า พร้อมแล้วมาลงมือกินกันจ้าพี่น้อง มื้อนี้ก็สิมีก้อยหอยนา ผักก็เฮาก็สิมีผักมิกเด้อจ้าพี่น้อง ผักมิกบักเขือพวงจ้ะ แตงกวาญี่ปุ่น แครอทแซ่บๆพี่น้อง แล้วก็เป็นผักกาดหอมผักสลัดจ้ะ ขาดบ่ได้จ้ะพี่น้องข้าวเหนียว <laughs> ข้าวเหนียวฮ้อนๆหนึ่งหัวก็แล้วจ้า มาจ้าพี่น้องมากินนำกันจ้า มาแซ่บมานัวนำกันจ้า มื้อนี้อยากข้าวแห้งๆจ้ะสวยสวยแล้วยังทันได้กินข้าวอยู่พี่น้อง คุยกับคำนะ หอยนานี่ไปตลาดหมู่บ้านนี่จ้ะ เห็นเขาเจ้ามาขายก็ซื้อมาแต่หมู่บ้าน ซื้อมามาต้มแกะหัว ไงพี่น้อง ผักอันนี้บ่ได้กินโดนแล้วจ้ะแซ่บๆ ผักเม็ก กระป่นกับแจ่ว ก้อยกุ้ง มาแซ่บมานัวนำกันเด้อจ้าพี่น้อง ซอยบักพริกซอยตะไคร้ หัวหอมใส่โอ้เข้าท่า มันไม่กินเหม็นข้าวจ้ะ หอมมันจะหอม แซ่บแซ่บพี่น้อง แซ่บกว่าหัวไง เขาเอิ้น เบบี้แครอท มันสิออกหวานจ้ะ อันแครอทหัวใหญ่มันสิออกมี เฟือนนำนิดนึงแต่นี่บ่เฟือนหวานกรอบ แซ่บคักพี่น้องจ้า มันโดนให้กินก็แซ่บเนาะก้อยบักหอย มันมีผักติ๋วนี่เด้ผักติ๋ว มันก็ผักติ๋วผักเม็ก สมอำลำ นึ่งข้าวมื้อละกองมื้อละกอง เบิดซุมื้อพี่น้อง มัก บ่กินข้าวเจ้าไหมจ้ะมันก็ข้าวเหนียวนี่แหละ กินอีสานอีสานนี่แหละเนาะมันแซ่บ ตื่นขึ้นเช้าขึ้นมา สิให้กินกาแฟน้ำเต้าหู้ปาท่องโก๋คือสิกินบ่เป็นดอกพี่น้อง บ่เคยกินเที่ย <laughs> หวานกรอบหวานกรอบ ผักหลายๆพี่น้อง มักผักจ้ะ ป้อนมันเข้าไป โอ้ยกินไปกินมาก็เผ็ดแล้วพี่น้อง เผ็ดนัวๆนัวปลาแดก เอาล่ะจ้ะพี่น้อง มื้อนี้ก่อนสิไปจั่งใดก็อย่าลืมกดไลค์ กดซับสไครบ์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้สาวขอนแก่นนำแหน่เด้อจ้า ร่ำๆรวยๆ อยู่ดีมีแฮงสุผู้สุคนจ้ะพี่น้อง สวัสดีจ้า